สวัสดีครับทุกคนนะก็วันนี้เรามาทดสอบเจ้าตัว Tica นะครับ เราก็ไม่ได้ทำคลิปตกปลานานมากเลยนะครับนะก็ไม่ค่อยมีเวลาถือว่าวันนี้มาทำรีวิวด้วยนะครับเจ้าตัว Tica tactica เค เจ ห้าสิบ เอช นะครับนะ ก็เม็ดราก็เสื่อมหมดแล้วผมก็ทำการรีวิวมันใหม่เนาะก็สามารถใช้งานได้อย่างปกตินะครับนะเราจะไปลุยกัน เอาละครับก็ ทดสอบกัน ครับนะ ก็เปิดผมใส่เม็ดลาไว้สามเม็ดนะครับนะ แล้วก็คอสปูลนะครับก็เอาแผ่นออกหมดนะครับเหลือไว้แผ่นเดียวนะครับ แผ่น รองคอสปูล โอเคครับเบรกก็ประมาณ ขีดกว่าผมตั้งไว้ขีดกว่า ตีดีครับ ก็มีเสียงระบบทำงานนะครับนะ กบยางก็เป็นกบยาง ที่กำลัง พัฒนาอยู่ ถือว่าเป็นรอกเก่าเก็บที่ดีนะใช้งานดี นะครับนะ มันเป็นรอกที่ใช้งานง่ายครับนะ เปิดไว้สามเม็ดนะ มันก็จะหนืดๆหน่อย ก็ถือว่าเป็น อีก หนึ่งตัวนะครับเป็นทางเลือกสำหรับสายสะสมนะหาซื้อยากมากเลยนะครับตอนนี้ผมตัวนี้ผมได้มาด้วยความที่ผมต้องการซื้อจริงๆนะผมหามาเดี๋ยวดูครับตีมือเดียวนะ ตีมือเดียว โอ้โห สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบห้าสิบเมตรครับ ตีอีกรอบหนึ่ง สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเมตรครับรอบนี้สี่สิบเมตร ก็คอสปูลก็คอนเยอะๆหน่อย โอ้ห้าสิบเมตรเหมือนเดิมครับ น่าจะสี่สิบนะ ก็หน้าตารอกมันก็ จะอ้วนๆหน่อย นะครับนะรอกด้วยความที่อายุอานามันก็สิบสองปีนะครับ หน่วงระบบหน่วงก็จะมีการสึกหรอที่ค่อนข้างไวนะบอกไว้ก่อนใครที่เป็น สายสะสมก็จะรอดไปครับนะแต่ใครเป็นสายแบบว่า เน้นใช้งานหน่อยก็จะมีปัญหาเรื่องระบบหน่วงหน่อยนะครับนะ ระบบหน่วงเขาไปค่อนข้างไวนะครับนะ ก็ระบบหน่วงเม็ดลาผมก็ทำการ ดัดแปลงเล็กน้อยนะครับนั่นนี่ คือ มันเสื่อมหมดแล้วใช่ไหมมันกุดแล้วทีนี้มันมีตัวล็อกตัวเม็ดลามันจะเป็น ก้านวงๆออกมาผมก็ตัดออกหมดเลยครับเพื่อที่ว่าเรายังสามารถใช้เม็ดลาต่อได้แต่ว่าเวลาเปิดฝาต้องระวังเพราะว่าไม่มีตัวกัน ล็อกเม็ดลามันจะหลุดออกเลย อันนี้เราก็ก่อนปิดเราก็หุบเขี่ยมันหุบเข้าไปก่อน นะครับนะ มันมีหกเม็ดนะครับแต่ผมใส่แค่สามเม็ดพอแค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับสำหรับการใช้งานเนาะ เม็ดรามันค่อนข้างที่จะหนืดมากเลย วัสดุเขาน่าจะเป็นพวกพลาสติก ธรรมดา สามเม็ดเหลือๆครับ คุมดีครับนะคุมดี สามเม็ดคุมดี อืมกัดไม่โดน เป็นรอกที่เล่นงานชโนชโดได้นะครับนะ เป็นรอกอีกตัวหนึ่งที่ ต้องบอกก่อนว่าตอนนี้ในครอบครัวนะครับรอกในครอบครัวผมก็เหลือแค่คูราโดนะครับนะ คูราโดแล้วก็ Tica นะครับนะแล้วก็จะมีเจ้าซูกัวยี่หลางแล้วก็มีชิมาโน่ เอส เอ็กซ์ นะครับมีแค่นั้นแหละครับนะ ที่เหลือจะคันเยอะกว่ารอก เจ้าสตองผมก็ขายขายไปแล้ว มีเหตุจำเป็นนะครับนะ ระยะ ระยะพุ่งดีมาก อาจจะมืดๆหน่อย เป็นรอกอีกตัวหนึ่งที่ผมค่อนข้างชอบ เป็นการส่วนตัวเลย เม็ดราของรอกรุ่นนี้นะครับนะต้องใช้น้ำมันหยอดตลอดนะครับก่อนเวลาใช้งานแล้วก็ต้องทาที่วงสแตนเลสด้วยนะครับนะเพื่อที่ว่า มันจะได้ใช้งานได้นานๆนะครับเพราะว่ามันไม่เหมือนของชิมาโน่ชิมาโน่เขาจะทนความร้อนได้สูงมาก ตัว พลาสติกที่เขาผลิตมาเพื่อทำเป็นตัวระบบหน่วงนะครับนะมัน จะดีกว่า แต่ถ้าเป็นรอกทั่วไปเป็นระบบเม็ดราของ Tica เขาก็ไอเม็ดไอเป็นแม่เหล็กเขาก็มีนะครับนะ ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยมีเวลานะ เนี่ยมันเป็นรอกที่ผมชอบนะ มันให้ความคลาสสิกตัวมันอ้วนเหมือนรอกสมัยก่อนอ่ะ มันมีความคลาสสิกอยู่ในตัวของมัน ขออนุญาตเปิดไฟนะครับ คุมฟู่ดี คุมฟู่ดีมาก แล้วก็ชิ้นส่วนภายในนะผมบอกเลยมันแข็งแรงมากเลย เฟืองอะไรพวกนี้มันมันดีมากเลยครับทำมาดีนะ ตัวสีรอกก็สวยแต่ขอตีหน่อยก็คือไอ้เจ้าตัวเนี้ย เห็นไหมมันลอกหมดแล้ว มันจะค่อนข้างบอบบางหน่อย หมวดโอ้โหระยะดี ชอบมาก และเบรกตัวนี้นะผมบอกเลยเกินกำลังที่ระบุไว้เยอะ นะครับแต่มันก็เป็นข้อดีนะมันถือว่าเป็นข้อดีตรงไหนคือมันทำให้กำลังเบรกมันเยอะกว่ามาตรฐานที่ตั้งเอาไว้แต่ก็ ถือว่าชดเชย ได้ดีนะครับนะ ถือว่าเป็นรอกอีกตัวหนึ่งที่ใช้งานได้โคตรดี ตีดีตีลื่นครับ Tica ผมชอบนะมันคลาสสิกด้วย แต่ตอนนี้ไม่มีผลิตแล้ว มีแต่หามือสองกับหามือหนึ่งที่เป็นมือหนึ่งเก่าเก็บตามร้านอุปกรณ์ตกปลานะครับนะ สี่สิบเมตร up อะบอกเลย เหยื่อกบยางหกกรัมสี่สิบเมตร up นี่คือดีนะ เล่นระยะได้ดีเล่นงานกระพงก็ได้ชโดก็ได้ช่อนก็ได้นะครับนะ เป็นรอกอีกตัวหนึ่งที่ครบเครื่องอ่ะ มันครบเครื่องเลย แล้วคุมฟู่ดีมากเลยนะครับนะ เป็นรอกที่คุมฟู่ดีมากๆ แขนก็ไม่ยาวเกินไปไม่ใหญ่เกินไปกำลังพอดีหมุนสบายนะครับนะ หมุนสบายหมุนเนียนหมุนนุ่มมือ แต่ระบบหน่วงก็แน่นอนครับด้วยความที่เป็นเม็ดลาก็จะมีเสียงหน่อยเวลาเขาถูกับขอบสแตนเลส เนี่ยคุมดีอ่ะ ถ้ามี spool เบอร์หกนะ ผมบอกเลยตีเอาไปเดิน street อ่ะดีมาก เป็นรอกที่เดิน street ดีมากเลยผมบอกเลยผมเอาไปเดินมาแล้ว โอ้ เกือบหกสิบ เกือบหกสิบเมตรโอ้โห ระยะดีครับระยะดี เม็ดราเนี่ยเขามีข้อดีคือมันมันตีลื่นครับ แต่ข้อเสียคือ ต้องคอยระวังการสึกหรอของระบบหน่วงเขานี่แหละเพราะว่าเขาไม่ใช่ระบบแม่เหล็กใช่ไหมระบบแม่เหล็กเราต้องห่วงอย่างอื่นแทนไงแต่ว่าระบบแม่เหล็กเขาใช้เป็นสนามแม่เหล็กใช่ไหมล่ะมันไม่มีวันเสื่อมอยู่แล้วแต่สิ่งที่เสื่อมก็คือชิ้นส่วนอื่นๆตามกาลเวลาตามการใช้งานและตาม การดูแลของเรา แต่เม็ดรา ส่วนอื่น เขาจะทำมาค่อนข้างแข็งแรงกว่าปกติรอกปกติทั่วไป แต่สิ่งที่อาจจะเสื่อมต้องระวังไม่ให้มันเสื่อมก็คือตัวระบบเม็ดรานะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเม็ดพลาสติกหรือว่าจะเป็น เม็ดโพลิเมอร์อะไรก็ตามที่เขาผลิตมานะครับเราก็ต้องรักษาเขาด้วยการหยอดน้ำมันตรงบริเวณจุดที่เป็นจุดเสียดสีของตัวระบบหน่วงนะครับนะเพื่อที่ว่าระบบหน่วงเขาจะได้ใช้งานนานๆนะครับนะ หวดมาหลายไม้นี่ยังไม่ฟู่เลยนะเนี่ย มีอ้วกหน่อยๆ มันใช้ดีมาก มันใช้ดีจริงๆนะครับเนี่ย เป็นรอกที่แบบว่า ไม่ต้องอะไรมากมายเป็น ระบบหน่วงเม็ดลาผมผมอวยไว้เลยว่าแม่งลื่นจริงครับแต่แม่งดูแม่งคุม อะไรอาจจะยากหน่อย แต่ความลื่นเนี่ยความลื่นเนี่ย ผมยกให้เลยเม็ดรามันลื่นกว่าแม่เหล็กอยู่แล้วแต่การคุมการอะไรต้องฝึกฝนหน่อยครับ มันไม่ได้ใช้งานง่ายเหมือนระบบแม่เหล็ก Magnetic Brake System ทั่วไปนี่จะเป็นพวก เอส วี เป็น Super S Class หรือว่าจะเป็น Ultra Class Light Mash แล้วแต่ระบบหน่วงของแต่ละแบรนด์นะครับนะ หรือว่าจะเป็นพวกอของ โลมีโลมิเกอร์ไอโลมิเกอร์แคสนะครับจะเป็นระบบชื่อหน่วงเขามันจะเป็นชื่ออะไรวะ ไอ Super Ultra Cast Easter อะไรสักอย่างนั่นแหละ แล้วแต่คนเรียกด้วย ก็เดี๋ยวรอลุ้นปีหน้านะครับนะต้นปีนะครับหรือว่าเกือบเกือบกลางปีนะครับอาจจะ มีรีวิวรอกใหม่ เป็นรอกที่ผมจะใช้ไม่ขายเลยนะครับ จะเก็บเอาไว้เลยจะพังก็เก็บเอาไว้ ผมก็จะมีคุราโดผมอาจจะไม่เก็บนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเละตุ้มเป๊ะแล้วก็อาจจะเอาไปขายนะครับ สัก พันสองพันห้าประมาณนี้ พอได้ซื้อรอกใหม่ เพราะว่าผมเล็งมีเล็งอาบูไว้กับชิไว้ แต่ว่าผมก็ต้องดูว่าผมจะเอาตัวไหน นกกระทา โอ้ ตีลื่นมาก ตีลื่นจัดจัด รอกตัวก็ผมชอบนะพวกรอกตัวอ้วนๆหน่อยแต่ไม่ได้ใหญ่มากนะ ก็ประมาณอ้วนๆหน่อยประมาณนี้แหละกำลังดีนะครับนะ มันใช้งานได้โอเค สายก็ พี อี สอง ลืมบอกเลย สายช่องหน้าเป็นของ Shimano นะครับนะ Shimano ยี่สิบปอนด์นะครับนะ เนี่ยหวดดีนะครับ หวดมันด้วยไม่ฟูด้วยนะครับมันคุมคือผมก็ใช้เม็ดรามาเยอะกว่า แม่เหล็กซะส่วนใหญ่คือผมเป็นคนที่ ค่อนข้างชอบระบบหน่วงเม็ดรานะแต่ตอนตกปลาแรกๆคือเล่นรอกไม่ไม่แพงเราเล่นพวกสองสามร้อยแต่ก็ตีได้ครับ แต่พอมาได้ใช้ชิมาโน่พอได้เล่นของแพงของแพงเนี่ยโอ้โห ผมแบบ รักเลยชิมาโน่ผมรักเลยแต่ว่าชิมาโน่ตอนนี้ผมก็จะมีปัญหาเริ่มเริ่มอยากจะย้ายค่ายแล้วปัญหามันจะค่อนข้างเยอะนะครับเวลาใช้ระยะยาว มันไม่เหมือนแบรนด์อื่นแบรนด์อื่นมันยังพอหาอะไรมาเทียบกันได้อยู่ แต่ว่าอย่างชิมาโน่เนี่ยเขาจะ มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองสูงนะครับนะ ผมบอกเลยรอกตัวนี้ไปเล่นงานกระพงนะดีมาก ใครหาเก็บหาซื้อเนี่ย เนี่ยไม่ฟู่เลยนะ ตีง่าย ใช้งานง่ายตีง่ายนะครับดูแลรักษาง่ายด้วยแต่ชิ้นส่วนอาจจะเยอะหน่อยเพราะว่า มันมีกลไกที่ค่อนข้างข้างในมันจะแปลกๆหน่อย ค่อนข้างชอบเลยแหละ ตีดีมากคือผมไม่ต้องเน้นระยะไกลหรอกคือเน้นแบบว่าแม่นยำ นะ มันจะแม่นยำ ผมชอบเสียงกด free spool มากเลยอะ เนี่ย มันแบบว่า นิ่มนวลแต่ทรงพลังเนอะปะมันนิ่มนวลแต่ทรงพลังเดี๋ยวผมจะลองสองเม็ดดู ต้องระวังนะครับเอาเม็ดออกเม็ดหนึ่ง เปิดไว้สองเม็ดนะครับนะ ทะแยงข้างก็ได้ ทะแยงข้าง เม็ดนี้ก็เก็บไว้ เนี่ยนะครับท่านผู้ชม ตายแล้ว <laughs> โอ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอสักครู่เวลาสักครู่นะครับ โอเค ใส่แล้วสองเม็ดแค่นี้พอทะแยงข้างนะครับนะ ทะแยงข้างแล้วก็ปิดฝา เล็งเล็งฝา กดหนึ่งทีกดแล้วก็หมุน เสร็จแล้วครับแค่นี้เอง ง่ายๆ แล้วก็เก็บ เม็ดราเอาไว้ให้ดี หวัดครับ สองเม็ด <laughs> ลื่นจัด สองเม็ดลื่นจัด สปูลก็ เนืดๆหน่อย โอ้โห โอ้โหต้องเลียครับไม่เลียไม่ได้ครับลื่นจัดครับ รีดน้ำก่อน หวนใหม่อีกรอบนะครับ ให้ดูชัดๆเลย เออ <laughs> มันลื่นจัดนะครับสองเมตรโอ้โห สองเมตรคุมไม่ได้เลย เดี๋ยวเอาใหม่นะครับ โอ้โหสายแบบว่า ลื่นมากต้องใช้นิ้วช่วยนะ แล้วเราจะมาดูกันว่าได้ระยะเท่าไหร่ถ้าใช้นิ้วช่วยนะครับนะ โอ้โห สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ โอ้เกือบห้าสิบเมตร โอ้ สิบยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ โอ้ยเกือบห้าสิบเมตรว่ะ แต่ว่าด้วยความที่สปูลมันลื่นเกินมันก็จะ เกินกำลังมันหน่อย โอเค กำลังพอดีครับ โอ้ถือว่าใช้งานได้ มีประสิทธิภาพมากเลย ก็อย่างที่ผมบอกเป็นรอกที่ผมตั้งใจเก็บแล้วก็ คุ้มค่าครับกับที่ซื้อมันมาใช้ เก็บไว้สักตัวก็ไม่เสียหายครับเป็นรอกที่ดี และแขนมันเท่มากแขนเหมือนอัลฟาพวกไดว่าอัลฟา แขนมันค่อนข้างเท่ เดี๋ยวหวดปิด คลิปอีกสักหนึ่งไม้นะครับนะ อือหือ อือหือ เอา โว้ยนึกว่าปลา หวดไปอีก โอ้โหพุ่งโอ้โหพุ่ง <laughs> พุ่งจัดครับ ถ้ามีโอกาสนะผมอยาก ลอง Shimano Bad Life ปี สองพันสิบสอง นะครับนะไอตัวที่มันต้องถอดน็อตออกถึงจะเปิดฝาข้างได้อะอยากได้มากเลย อยากมีเก็บไว้นะครับสะสม อืมพุ่ง พุ่งจวดจัด อื้อหือ ลื่นโคตรลื่น พูดได้คำเดียวแล้วไม่โคตรลื่น โอ้ ชิลื่นจัด <laughs> ลื่นจัดลื่นจัด ลื่นจัด แสดงว่าเม็ดลาน่าจะผุดอีกแล้วต้องไปปรับแต่งอีกเพิ่มอีกนะครับนะ น่าจะใช่ผมว่า เม็ดลาน่าจะสึกอีกแล้ว <laughs> ต้องไปปรับแต่งให้มันใช้งานได้นาน นี่แหละครับข้อเสีย อ่าว่าน่าจะใช่ มันน่าจะไม่คุมเบรกแล้ว เดี๋ยวนะ แสดงว่ามันต้องมีเม็ดใดเม็ดหนึ่งสึกอีกแล้ว แต่ก็ถ้ามันเม็ดลามันสึกหมดแล้วถ้าไม่มีอะไรหาผมหาอะไรไม่ได้ผมก็ว่า จะเอาเจ้าเนี้ย ไปเล่นเป็น งานแบบว่า อารมณ์แบบฟิลตีสดอะ ไม่ก็เอาไปเล่นพวกกระดี่ มันจะน้ำหนักเยอะแล้วมันไม่ต้องอะไรมากมาย ไปแล้วครับผมนะวันนี้ก็ จบเพียงนี้แหละไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากด้วยแล้วกัน Tica tactica KJ ห้าสิบ H นะครับนะ